เกลือนิดหน่อย ผงนัว ใส่มะเขือที่เราต้มไว้ลงไปนะคะ มะเขือมันอยู่ในตู้เย็นหลายวันค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดน้ำมันนะคะ จะได้ของมั้ง
อืม บ้าเปล่า มันคงไม่ให้ลูกกินหรอกบ้าบอ
จะได้ของ
กุ้งก็เหลือประมาณสามตัวได้มั้ง เดี๋ยวอุ่นไว้ให้มันนั่นแหละว่าไป
ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปเจียวให้หอมก่อนนะคะ ก่อนจะผัด บางคนเขาก็กินเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องผัดหรอก แต่ป้าส้มเลือกที่จะผัดดีกว่า เพราะมะเขือมันอยู่ในตู้เย็นหลายวันเนาะ แล้วก็ป้าส้มไม่ใส่ปลาร้านะคะ พอหอมแล้วเราก็จะเอา ตำมะเขือลงไปผัดน้ำมันค่ะ เหมือนพูดทุกครั้งนะคะเรื่องกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ส้มชิมดูแล้วมันยังรสชาติยังไม่ได้ที่นะคะป้าส้มขอเติมน้ำปลานิดนึงค่ะ ไม่ใส่น้ำปลาร้านะ แต่แค่นี้แหละ ใส่แค่ เกลือชูรสน้ำปลาค่ะ แล้วก็ผัด เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆพอผัดให้แห้งแล้วก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย ไปดูตอนผสมจัดจานนะคะ ตอนนี้ ตำบะเขือหรือว่าคั่วบะเขือก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะป้าส้มก็จะโรยด้วยไข่ต้มนะคะ แล้วก็กินกับใบแมงลักค่ะ เมนูนี้ต้องมีข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เข้ากันค่ะ แล้วก็จะมีแหนมกับผักเนี่ยค่ะ ใบแมงลักต้นหอมนะคะ นี่เมนู ตำบะเขือหรือว่าผัดบะเขือแบบสไตล์ทางเหนือนะคะ จะไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ